ข้อเสียของ iPhone 13 Pro Intro มาเสริมเติมกับจุดที่ข่อยบ่มักเนาะ iPhone 13 Pro นี้โอเคหนึ่ง Keyboard Laos นี่ค่อนข้างใช้ยากหรือมันมันลอยตามันบ่ชินเลยเด้อแต่สำหรับคนที่ใช้ iPhone มาเป็นประจำอาจจะบ่ค่อยมีปัญหา แต่สำหรับคนที่เคยใช้ Android มาแล้วแล้วมาย้ายใช้ iOS นี่ก็บ่ค่อยชินปานใดเด้อคีย์บอร์ดภาษาลาวของ iOS สอง บ่สามารถสร้างแอปโคลนได้หรือใส่สองแอปสำหรับพ่อค้าแม่ค้าชาวขายนี่ก็จะมักใช้แอปโคลนเนาะแบบว่าแอปเป็นสองแอปตัวอย่าง WhatsApp เนาะ ไลน์ บ่ Facebook Message เพราะว่าจะมีเฟซส่วนตัวแล้วก็มีเฟซค้าขายแชทตอบเนาะบางคนเขาก็บ่ได้อยากมีโทรศัพท์หลายเครื่องหลายปานใดนะอยากมีหลายกว่านั้นมันพกพายากอันนี้ก็เป็นจุดทั้งข้อเสียและทั้งปัญหาเนาะ iPhone ยังบ่เฮ็ดมาจักเทื่อนะอาจจะกักไว้รอรุ่นถัดไปเนาะสามดีไซน์ลำโพงดีไซน์ลำโพงนี่ส่วนตัวว่ามันมันบ่ต่างกับ iPhone ห้าคล้ายๆกันเป๊ะๆเลยแทบว่าสิเป๊ะกันเลยเหลี่ยมก็คล้ายๆกันเนาะดีไซน์นี่ก็มันอาจจะรู้ขึ้นแต่บ่ต่างหลายจะเป็น Stainless เนาะแต่หูมันนี่นี่เนาะข้างหนึงนี่มันมีสามหูอีกข้างนี่ยังห้าหูซึ่งเอ่อหูมันก็มันบ่ค่อยงามมันก็เทินนะมันสิให้ทั้งข้างนี่มันเท่าๆกันบ่เป็นข้างละสี่หูก็ยังดีลำโพงนี่มันก็จะมีแต่ข้างเดียวเนาะอีกข้างนี่ก็เป็นไมโครโฟนซึ่งข้อยก็คิดว่าปัจจุบันน่าจะเป็นลำโพงละสองข้างแล้วแต่ข้อยเข้าใจผิดลำโพงแต่ดันไปอยู่เทิงเนาะเพราะว่าได้ยินว่าเป็นสเตอริโอนึกว่าจะนึกว่าจะอยู่สองข้างอยู่ลุ่มเนาะให้หลายคนก็เข้าใจผิดว่าลำโพงอยู่สองข้างนี่นะแต่ความจริงบ่แม่นมันจะอยู่อ่าคนละข้างแต่เสียงนี่มันรู้สึกว่าบ่ค่อย balance ปานใดเด้อเสียงเนาะข้างนี้จะฟังม่วนกว่าข้างนี้จะฟังค่อยกว่าแล้วก็ด้านบนมันจะเสียงจะสูงมันจะออกไปทางแหลมมันนะส่วนตัวบ่ค่อยมักปานใดสี่คุณภาพของรูป iPhone นี่ยังบ่สู้ Android เลยซึ่งคุณภาพนี่ข้อยหมายถึงก็คือ quality หรือความคมเนาะความลึกความชัดแม่นยังบ่สู้ Android แต่ความยืดหยุ่นในการจะนำไป process นี่โอเคถือว่าใช้ได้บางเผลอๆบางครั้งนี่ก็ดีกว่า Android แต่ว่าความคมเนี่ยเวลาเราอยาก crop อ่าใส่แทบบ่ค่อยได้เวลาปานใดเพราะว่าขนาดพิกเซลมันน้อยหลายเกินไปห้าบ่มีโหมด Pro หรือโหมด Camera Pro และก็ Video Pro ก็บ่มีเนาะแต่สิบอกง่ายๆก็คือโหมด Manual หรือโหมดหรือโหมด Custom ที่สามารถปรับได้บ่ว่าจะเป็นค่า F ซึ่งค่า F เนี่ยบ่สามารถปรับได้อยู่แล้วสำหรับโทรศัพท์เพราะว่ามันจะ fix มาตายโตเนาะสำหรับเลนส์เพราะว่ามันบ่แม่นเลนส์ดิจิตอลหรือกล้อง compact ที่สามารถปรับ F ได้เนาะซึ่งก็ก็บ่เครื่องเรื่องนี้ปานใดแล้วอยู่แล้วเนาะสำหรับ Android มันก็ปรับบ่ได้แต่สิ่งที่อยากให้ปรับได้ก็คือ iOS Shutter Speed แล้วก็ White Balance แล้วก็อื่นๆที่สามารถปรับได้ที่ควรจะมีก็หกตัวเครื่องนี่ที่มันเป็นสแตนเลสนี่ก็เป็นข้อพิจารณาหรือจุดที่ข้อยบ่มักนั่นแหละมันเฮ็ดให้รอยมือนี่มันมันเต็มไปเบิดรอยมือนี่มันเปื้อนบ่งามต่อให้มือแบบล้างมาใหม่ๆนี่ก็เกิดรอยได้ง่าย และก็ทำความสะอาดค่อนข้างยากเจ็ดรอยบากหรือทรงมาฮอกทรงมาฮอกนี่นี่แหละนี่เห็นบ่เขาเอิ้นว่าทรงมาฮอกรอยบากหรือรอยติ่งยังก็แล้วแต่เป็นรอยบากที่ <laughs> สั่งมาแต่ดนสั่งมาแต่ iPhone สิบพุ่นแหละข้อยก็สั่งนี่ ฮอยอีสังมันเป็นตาสั่งอะดิเอ่อตอนนั้นก็เป็นช่วงที่ยุคแรกๆจะจะบ่ค่อยได้สร้างแต่ว่ารุ่นถัดๆมาที่ Android ฮอยบักฮอยติงบ่มีละ Android ปัจจุบันจะมีแต่ฮอยหูกล้องเท่านั้นฮอยหูกล้องขนาดน้อยๆนี่นี่คือ Android เห็นบ่เพื่อนๆเนี่ยบ่เห็นซ้ำเห็นบ่ หูเล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับ Android ซึ่ง iPhone นี่ข้อยคิดว่ามันมันควรจะบ่มีฮอยบากตั้งแต่ iPhone สิบสอง หรือ สิบสาม นี่แหละเนาะแปดโหมด Cinematic นี่ข้อยคิดว่ามันตั้งชื่อเวอร์เกินไปแล้วก็บ่สมชื่อจักหน่อยเลย Cinematic มันคือภาพยนตร์คันตั้งชื่อขนาดนี้มันควรจะเป็นโหมด Pro แม่นบ่แหละการตั้งโหมด Pro แล้วก็แน่นอน custom ได้หลายอย่างบ่ว่าจะการตั้ง Profile Picture การปรับโทน การปรับ iOS ปรับ Shutter Speed แล้วก็มีส่วนช่วยนะการปรับเข้ามาที่แบบว่าเป็นฟีเจอร์ที่ให้เหมาะสมกับ Cinematic ซึ่งโหมด Cinematic นี่สำหรับ iPhone ข้อยคิดว่าควรใส่ชื่อว่า Video Portrait โหมด Video Portrait มันจึงสมชื่อเพราะว่ามันสามารถแต่ปรับได้เพียง f-stop การหน้าชัดหลังเบลอมันปรับได้แต่เท่านั้นเป็นฟีเจอร์สนุกเล่นๆซื่อๆเนาะเก้าการซูมระยะไกลนี่ค่อนข้างน้อยเนาะคันว่าเมื่อเทียบเราเคยใช้ Android เนี่ยมันซูมได้หลายอีหลีสำหรับการถ่ายรูปแต่วิดีโอนี่แน่นอนก็ประทับใจเนาะเรื่องวิดีโอการซูมของ iPhone นี่บ่เป็นรองไผอยู่แล้วเนาะสิบโหมด Macro นี่หลายคนก็ดีใจก็โอเคก็สิไปคาดหวังหยังหลายเจ้าของก็บ่ได้คาดหวังหยังเนาะแต่ว่ามันรู้สึกอึดอัดเวลาเราถ่ายตัวอย่างเราถ่ายไกลๆนี่แบบมันก็วูบเข้าไปเป็นโหมด Macro ทั้งๆที่เราบ่อยากถ่าย Macro เราอยากถ่ายใกล้แต่ใกล้ตามความสามารถของเลนส์ที่มันถ่ายได้แต่บ่ได้อยากเข้าโหมด Macro มันก็เข้าวูบเข้าแบบดื้อๆเลยแต่ว่ามันก็สามารถปรับได้อยู่ได้ปรับได้ด้วยกดแต่ว่าเราเราบ่อยากกดนะนี่เอาเป็นว่านี่ก็เป็นข้อเสียหรือปัญหาจุดที่ข้อยบ่มักอันนี้ข้อยไปปรับในใน setting นะแบบว่าบ่ให้มันวูบแล้วแต่แต่มันก็ยังวูบเนาะเวลามือใกล้ๆอันนี้เป็นโหมดปกติเนาะเดี๋ยวโอเค เห็นบ่วูบ วิดีโอมันมันแฮ่งกรุบภาพแฮ่งบ่สวยเลยเวลาเราถ่ายไปไกลๆเห็นบ่วูบ บ่สวยเลย ก็หมดเพียงเท่านี้เนาะสำหรับ iPhone 13 Pro ที่ข้อยบ่มักสำหรับเพื่อนๆมีจุดใดแหน่ที่คิดว่าเป็นจุดบ่ประทับใจเป็นข้อเสียและเป็นจุดที่บ่มักก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เด้อซึ่งปัญหาที่ข้อยจะกล่าวมาเว้านี้เป็นปัญหาส่วนตัวของข้อยที่ข้อยได้พบพ้อบ่ได้หมายความว่าเป็นปัญหาที่ข่าวลือหรือหลายคนที่พบเจอเนาะซึ่งเป็นปัญหาส่วนตัวข้อยเองและมันมีปัญหาที่คนอื่นที่ได้เห็นได้รับรู้ที่ข้อยบ่ได้กล่าวถึงนั่นอาจเป็นญ้อนว่าข้อยบ่ได้พบพ้อคือประสบการณ์ของผู้อื่นเป็นปัญหาส่วนตัวเด้อที่จะเล่า <laughs>